สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันอาทิตย์ไม่ใช่ วันนี้วันอาทิตย์ <laughs> ใช่ วันนี้วันอาทิตย์ <laughs> มาทานส้มตำกุ้งสดกับหอยนางรมกันนะคะ มีหอยนางรมด้วย มีกุ้งสดด้วยนะคะเพื่อนๆ ขออนุญาตแป๊บ น้ำมันเหี่ย <laughs> น้ำมันเหี่ย ขออนุญาตแป๊บนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตำกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไปตำกัน ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากนะคะเพื่อนๆ วันนี้ไม่เผ็ดนะ <laughs> วันนี้ไม่ท้าประลองกับใครแล้ว เมื่อคืนโดนลุงฮันด่าซะยับเยินเลย <laughs> ด่าเรื่องกินเผ็ด <laughs> แกบอกถ้าเป็นไรมาจะไม่เรียกรถโรงพยาบาลเลย จะหาเมียใหม่ <laughs> แกบอก บอกจะหาที่ไหนล่ะที่รัก บอกแฟนคลับเธอเยอะแยะ <laughs> ค่ะ ใส่พริกขั่วลงไปนะคะ ไม่ใส่พริกไอ้นั้นแล้วนะ พอดีต้มไอ้นี้ไว้ นี่จะไปงานวันเกิดเขาด้วยนะคะ แต่ว่าเมื่อวานก็ไปงานวันเกิดเพื่อนลุงฮัน แต่ว่ากินไอ้นั่นไปสองชิ้น กินกระดูกหมูไปสองชิ้น เมื่อวานนะ ที่ไปงานวันเกิดเพื่อนลุงฮันนะ กินกระดูกหมูไปสองชิ้นแค่นั้นเอง มากินมะกอกไปสองชิ้นนะคะ นี่ก็เลยมาจัด อันนี้ก็ไปงานวันเกิดเขาอีก แต่ว่า คือตั้งแต่เช้ามายังไม่ได้กินข้าวอะไรเลย กินโยเกิร์ตไป ไม่ได้กินข้าว ใส่อันนี้หน่อยนะ ให้มันเปรี้ยว พอดีเราลืมซื้อไอ้นั่นมา แต่เราทำไอ้นี่นั่นแหละ เราไม่รู้มันจะได้หรือเปล่า เนี่ย เราทำมะขามเปียกอะนะคะเพื่อน เอามะขามเปียกอะ ขามเปียก ใส่กะปิขาวนะคะ จะใส่กะปิขาว เดี๋ยวลุงฮันแกบ่นเหม็น ใส่น้ำพริก น้ำดำๆเนี่ย น้ำพริกปูนะคะ เพื่อนๆสงสัยกันว่าเอ๊ะใส่อะไรกัน ผงชูรส แล้วก็ น้ำตาล เดี๋ยวมาตำกัน ทั้งเผ็ดทั้งตำ ใส่น้ำปลาลงไป ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเห็นกันบ้าง เนี่ยค่ะ ก็ใส่เนี่ยค่ะ นี่มะละกอที่เอามาจากบ้านนะที่รีวิวตอนนั้นนะยังไม่หมดนะคะเพิ่งกินเมื่อวานเอง ใส่ อันนี้ให้หมดเลย น้ำมะขามดอง น้ำมะขามปี๊บไม่ใช่น้ำมะขามดองนะ น้ำมะขามเปียก มา หอยนางรม แล้วก็ กุ้ง ไม่ใช่น้ำปลา มา เพื่อน เสร็จแล้วค่ะ ไปตำเขาเยอะ เยอะเดี๋ยวเละ เสร็จแล้วเด้อ นะคะ นี่ขนาดบอกไม่เผ็ดนะ ทั้งดำทั้งเผ็ดเลย ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะ โอ้ เนี่ย กุ้ง เนี่ย หอยนางรม ส้มตำหอยนางรมสดกับกุ้งสด ล้างเส้นขนมจีนแป๊บ นะคะเพื่อนๆล้างเส้นขนมจีนแป๊บ ค่ะ ไป กินกัน ว้าถั่วงอก เอาถั่วอะไรดี มีหลายถั่วเอาถั่วอะไรดี พอดีแม่ง รีบๆแบบเพิ่งรีดผ้ายังไม่เสร็จด้วยค่ะหิวก็หิว รีดผ้าก็ไม่เสร็จ จะไปงานวันเกิดก็จะไป เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้า จะไปเที่ยวกับพวกแก๊งเพื่อนลุงฮันเขา ที่เป็นคุณหมอไปเที่ยวกัน ทั้งศุกร์ทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์เลยค่ะนัดกันไว้ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วแหละที่เราเที่ยวกันเสร็จแล้วก็นัดมีการ plan กันเกิดขึ้น นะคะ มีการ plan กันเกิดขึ้นก็ plan กันตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละ นะคะเพื่อนๆใส่ถั่วงอกนิดนึง จริงๆแล้วเราใส่ชามผิดนะเรามีชามมันมีชามของมันนะคะเพื่อนๆว่าเราไปใส่ผิด มันมีชามของมันนะ ปกติจะทำเสร็จแต่วันนี้ขออนุญาตนะ แบบฉุกละหุกนิดนึงนะคะ ปกติจะทำเสร็จจะเตรียมอะไรเสร็จแล้วไปทานกันค่ะเพื่อนๆไป ส้มตำ ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปทานนะคะ บ๊ายบาย